จ่าลอย ป้าไปนั่นลูก ป้าไปนอนแล้ว ไม่ไป เบิ่งมันพี่น้อง เบิ่งมัน เบิ่งมัน ความตอแหลของมัน มันเห็นผัวข่อยมื้อเดียว มันร้องตามค่ะ
โอ้ย เจ็บอะ
เบิ่ง
เล็บขบแน่เลย
เบิ่ง มันปั้มสิให้เปิดประตูให้ เอื้อยเพิ่นก็ได้
ไม่ใช่เล็บขบ โอ้ย
มานี่ มานี่ เอา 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 เอา
รับยศเพื่อแสดงความเป็น
นี่แน่ นี่แน่ โดนเอื้อยตีบัดนี้
ความเป็นคุณ
นี่แน่ นี่แน่ ไอ้นี่แน่ นี่แน่ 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 ได้เดือนปลายแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ได้เดือนกับ 6 มื้อแล้วเด้อค่ะ ตีกันแล้วบัดนี้ ตีกันแล้ว
กดรับยศซะ
ตีกันแล้ว ตีกันแล้ว
ไม่ได้
เอา ตีกันละ ไปเรื่อยๆ ละ
กดรับยศ
มานี่ มานี่
มากดรับยศ
มานี่ลูก
สั้นไป
มาเร็ว มานี่ ความดื้อ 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 แน่แน่ แน่แน่ อีกสามตัวนอนบ่ได้ตื่นนะคะ
ไปไหน
แต่หน้าละอ่อนต้องพูดว่าไง
เออ คนเฒ่าหน้าละอ่อนเหรอ
ครับผม งั้นต่อไปนี้ให้เรียกว่า เจอคนเฒ่าหน้าละอ่อนให้เรียกว่านิสา นิสาเจ้า แต่ถ้าตัวเด็กแต่หน้าแก่
โอ้ย
เฒ่าทารก
อ่ะ ภารกิจวันนี้ก็คือว่าหนูๆ จะต้องเลือกอาหาร
น้องแก้วโบ พี่เดียไปไหนคะแพนด้า
แบบสาว
เอาไม้มาเลย มาขอเร็ว
อันดับหนึ่ง
เอามานี่เลย มาขอเร็ว
วันนี้จะมาพรีเซนต์
ต้องมีเอาโบมา
เนาะ เป็นเมนู กินเห็ดเผาะเข้าไป ผิวพรรณกลมกลึงเหมือนเห็ดเผาะ
เดี๋ยวดึงส้นมันนิดๆ แหละ มันเดี๋ยวดึง เดี๋ยวตีกันนะ เดี๋ยวตีกันนะ
คนต่อมา นี่เลย
น้องได้เดือนหนึ่งกับ 6 วันแล้วนะจ๊ะ นี่ ตัวหนึ่งอยู่นี่ค่ะ ตัวหนึ่งลงไปนอนแล้ว